ขอบคุณแฟนๆมากนะครับ ชอบชื่อรางวัลนี้มาก
ครับผม
น่ารักมากเลยนะครับก็เป็น
ใช่เลยครับผม
พรหมลิขิตอย่างที่ทุกคนน่ะเขาเรียกว่าไงนะ
ตั้งตั้งให้
ตั้งชื่อให้พอดีจริง
ใช่แล้วครับผมก็ขอบคุณสำหรับรางวัลดีๆที่แบบว่าสวยงามแล้วก็ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะมีรางวัลชื่อแบบว่าอย่างนี้
อืม ครับ เออ
มาให้ให้เราได้ถือนะครับก็
ๆ ครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
เย้
EFM Fandom Live.
กลับมากับ EFM Fandom Live นะคะ ต้อนรับโอมเล้งค่ะสวัสดีค่ะ
เย้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่เซ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณ
พี่แน
สวัสดีค่ะ
โอมคุณเล้งด้วย
นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับน้องเซฟด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา
มาแล้ว
สวัสดี
ผม
แล้ว
ครับพี่เซฟสวัสดีครับพี่แนน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับซึ่งแน่นอนว่า
ครับผม
เป็นไง
เอ่อ ชายฉกรรจ์วัยรุ่นที่มานั่งตรงนี้ เขาก็มาจะตื่นตาตื่นใจ
ครับ
กับ
กับเสียงเอฟเฟกต์
นี่
น้องถามว่าผมกดอันไหนได้บ้าง
มีจอบอก
นี่ คืออันเนี้ยมันจะตรงกับไอ
อ๋อ
อ่ะลอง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 
คีย์นี้
อื้อหือยิงไปทีหนึ่ง
อ่ายิงปืน
บัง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 มา
ปังเดียวเมื่อกี้ปังเดียว
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียง
เออเออ นี่ไงเป็นภารกิจชายหนุ่ม
ระหว่างทางเล้งสามารถกดได้ตลอด
โอเคครับ
ได้เลยครับ
อ่า
ก่อนสิ่งอื่นใดเดี๋ยวเราจะต้องมามอบรางวัลกันก่อนนะคะเป็นรางวัล
ถูกต้อง
ครับ
ที่แฟนๆเขาเสนอชื่อมาอย่างตั้งใจแล้วก็โหวตให้น้องทั้งคู่เลยนะคะ นั่นก็คือชื่อรางวัล
อ่าฮะ
Predestined Couple จากกันสิบปี เจอกันอีกที เฮ้ยพรหมลิขิตเปล่า
โอ้
โอ้ขอบคุณครับ
สุดยอดโอ้โห
ครับ
เขาตั้งใจคิดมาก
เฮ้ย มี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 สลักจริงๆด้วยนะ
ใช่สั่งจริงเลย
สลักจริง
เฮ้ย
อันนี้สลักมือนะ
ได้เลย
เอาเหรอ
ใช่
โอ้มือเจาะทีละอันเลยเหรอ
ชื่อ
ปิ้นกับมือ
เนี่ย
เรื่องจริง
จากกันสิบปีเจอกันอีกที เอ้ย ผมลิขิตหรือเปล่า
เอ้
นี่
ยโอ้
ถ้างั้นก็
ถ้วยแรกที่เราได้ชูด้วยกันเลยเนี่ย
ถ้วยแรกเลยเหรอ
ใช่
เอา
ถ้วยแรกเลย
ถ้วยแรก
ชูเลย
ครับถ้วยแรก
อ๋อเห
ถ้วยแรก
เลยถ้วยแรกเลย
รอเหรอ
เอาชูให้กล้องหน่อย
ก่อนที่ ก่อนที่จะไปพูดถึงรางวัลเฮ้ยพรหมลิขิตหรือเปล่าเราว่าพรหมลิขิตปะ
ยังไง อืม
ผมว่าผมลิขิต
ผมว่าผมได้ขิด
เอ้ยเห็นไหม
โอเค
นี
เจ้าตัวตอ่บเองเลย
เอออ่ะเดี๋ยวขอบคุณพูดอะไรเกี่ยวกับรางวัลนี้หน่อยค่ะ
ครับ ขอบคุณแฟนๆมากนะครับ ชอบชื่อรางวัลนี้มาก
ครับผม
น่ารักมากเลยนะครับก็เป็น
ใช่เลยครับผม
พรหมลิขิตอย่างที่ทุกคนน่ะเขาเรียกว่าไงนะ
ตั้งตั้งให้
ตั้งชื่อให้พอดีจริง
ใช่แล้วครับผมก็ขอบคุณสำหรับรางวัลดีๆที่แบบว่าสวยงามแล้วก็ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะมีรางวัลชื่อแบบว่าอย่างนี้
อืม ครับ เออ
มาให้ให้เราได้ถือนะครับก็
ๆ ครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
เย้ เป็นรางวัลคู่อันแรกเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่อันแรก อันแรก
เล็งไม่วางเลยอะตอนเนี้ย
ใช่
เออเล้งดูตื่นเต้นมาก
ใช่
รีบวางก่อนเลยรีบวางก่อนเลย
เออ
อย่าแซวน้อง โอเค
ขอโทษขอโทษขอโทษ
และคำถามต่อเนื่องจากรางวัลนี้
ใช่จริงๆมีชื่อรางวัลหนึ่งที่
ครับ
ครับ
เขาเสนอมาชื่อรางวัลว่าเจ้าลูกหมาจ๋องกับคุณหนูป๊อปสตาร์
อ่ะ เอ้ย
เฮ้ย
คุณหนูคุณหนูป๊อปสตาร์เข้าใจได้ก็ดูแบบไปทางบวกทำไมต้องลูกหมาจ่อง
ชอบไหม
แต่เรารู้ใช่ไหมว่าคุณหนูป๊อปสตาร์หมายถึงใคร
นี
นี
เอ่
่
มันมีที่มา
อ
มันมีที่มา
เออ เออเออ
เออคือแฟนๆเขาบอกเขาเล่าว่าสมัยมัธยมต้นเนี่ยออร่าความปังความป๊อปของเล้งอะ
ครับ
feel แบบลูกคุณหนู
ใช่ครับ
เออทำให้โอมเนี่ยไม่กล้าเข้าไปทักคุยแต่แรกนี่เรื่องจริงปะ
ถูกต้องเรื่องจริงครับ
อยากรู้ว่าเริ่ม notice ว่าแบบอ่ะมีเล้งมีเล้งอยู่ในโรงเรียนเนี่ยตอนกี่เดือนที่เข้าไปในในโรงเรียนครับ
โอ้ยจำไม่ได้นานแล้ว แต่ว่ามันจะมีมีมีช็อตแบบช็อตเด็ดๆที่เป็นช็อตเขาเรียกว่าไงนะช็อตแบบ
ช็อตไง
ช็อตเด็ดคนดังเหรอ
ใช่ช็อตเด็กคนดังแบบเขายืนหน้าเสาธงคนเดียวเป็นตัวแทนระดับชั้นอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอโอ้โห
นึกว่าซึ่งเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยใครๆได้โอกาสนี้มันแบบมันว้าวนะ
เออ
มันต้องเป็นคนหน้าตา
ไปเรียน
ออร่าความ
ดี
แต่
ป๊อปอ่ะ
สมมุติว่าวันนี้ย้อนเวลากลับไปจำลองสถานการณ์นั้นถ้า
ครับ
ครับ
โอมกล้าจะเข้าไปคุยแล้วจะเข้าไปทักเขาคำแรกว่าอะไร
กินข้าวไหมเพื่อน
อ๋อ
อาหารเป็นการละลายพฤติกรรม
อ๋
เอ
อ่
อกิน
ใช่
า
อ
ไปคุยไป
กินไปคุยไป
อ่ะแล้วเขาถามว่ากินข้าวกันไหมแล้วคุณตอบว่าอะไรคะ
ผมก็คงตอบว่า กินอะไรอ่ะ
นี่
นี่
อื
ถามก่อน
นี่ยิง หนีหนีแล้วอย่างนี้ไม่
เออ
ม
คุยด้วยแล้ว ยิง ยิงยิง
เออ
ถามจะว่ากินอะไร
เออเออก็ก็ปกตินะ
ผม
ปกติ
กินอะไรกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดิวก่อนไง
กินอะไรอ่ะกินอะไร
ไม่แต่ว่าด้วยความที่เราแบบไม่กล้าคุยไงถ้าเขา
อืม เออ
เออ
ถามแบบนี้ตอบแบบนี้ก็มาเราอาจจะแบบ เขา friendly ปะวะ
เออ
อ๋
จ่องเข้าไปใหญ่เหรอ
ไม่อยากคุยกับเรา
เราอยากไปไหมเนี่ย
อ
เออจ่องลงในจ่องหนักเลยอ่ะที
อืม
เออเออเออเข้าใจได้เข้าใจได้เออนี่
เนี้ย เข้าใจได้
เออ
เราเขาเคยชวนคุณไปซ้อนท้ายมอไซค์อะไรแบบนี้
เออเคย
เคยเคยเคยแล้วผมก็
แล้วไปไหม
ผมได้มีโอกาสไปดูเขาแข่งเนี่ยนะที่เขาพูดอะไอ้มอเตอร์สปอร์ตเนี่ย
เออเออ
จริงครับ
ได้ไปได้ไปดูเขาแข่งรอบนึง
ไปยืนกลางร่มให้อ่ะ
อ๋อเหรอเนี่ย
เออ
ใช่
เฮ้ยเหรอไปกลางร่มให้เวอร์เกิน
ใช่ ก็คุณหนูอย่างเงี้ยไปยืนกลางร่มให้พี่
นี
โอ้
คิดดู
่
แบบ
ย
วันนั้นอ่ะอ่ะเขาก็ชวนชวนเราแบบช่วงนั้นเหมือนเขาแบบเริ่มเริ่มเริ่มขับแรกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
สองสามเดือนแรกแล้วเขาก็แบบ
อืมอืม
อินมากๆเริ่มเริ่มชอบเริ่มซื้อรถซื้อชุด
อืม อืม
แล้วก็ไปเรียนละโอมก็จะเล่าให้ผมฟังตลอดโทรมาเล่าให้ผมฟังตลอดว่าแบบเอ้ย
อือฮึ อืม
ว่าแบบเป็นยังไงยังไงยังไงถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้ววันนั้นโอมก็บอกว่าเล้ง
อ๋อ อืม
ว่างบ้าเดี๋ยวอีกประมาณสองสามอาทิตย์ข้างหน้าจะมีแข่งแข่งที่สนาม
อืม
แก่งกระจาน
สนาม
อ่า
อ่าแก่งกระจานจำ
เพชรบุรี
อ
โอ้โห
ขับรถไปเอง
ืม
ไกลซะด้วย
แก่ง
ใช่
ได้โอมก็บอกว่าอ่ะแก่งกระแก่งกระจาน
ลงทุนมาล่ะ
เออ
ผมก็แบบอ่ะตอนแรกก็แบบยังไม่รู้ว่าว่างหรือเปล่านู่น
ครับ
อืม
นี่นั่น อ่ะสุดท้าย อยากไปดูเหมือนกันเพราะว่าแบบอ่ะเห็นว่าเพื่อนชอบมากๆแล้วเรา
เต็มที่อ่ะ
อืมอืมอืม
ใช่เห็นว่าเพื่อนแบบรักมันมากๆแล้วเพื่อนก็แบบอินกับมันมากๆเราก็แบบอ่ะอยากเข้าไปแบบ
ลงสนามจริง
ลงสนามได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆอ่ะผมก็ไปกับเขาตั้งแต่มาละตีห้าฟ้ามืดตึ๊ดตื้อ
อืม อืม
เขานัดเขานัดเขานัดเริ่มซ้อมกันไปแปดโมงอะพี่
โอ้โห
โอ้ก็ พอดีไปถึงต้องซ้อมเลยนะ
ใช่
ใช
เพชรบุรีอ่ะสา
เหรอ
่
มชั่วโมง
ใช่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
อ่ะโอก็จะแบบขับขับรถมารับที่บ้านตอนแบบตีสี่ห้าสิบตีห้าผมก็อ่ะโอเคนัดกันไปแหละก็ไปไปไป
ครับ อืม
อ่ะแล้วผมก็แบบไปถึงสนามประมาณสักเจ็ดแปดโมงผมก็ไปนั่งดูเขาซ้อมแล้วก็ดูเขาแข่งอยู่ไงครับผม
อืม อืมอืม
อืม ก็เป็นแบบประสบการณ์ครั้งแรกที่แบบว่าได้ไปดูเขาแข่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออภูมิใจไหมภูมิใจในตัวเขาไหม
ภูมิใจมากๆภูมิใจมากๆก็คือแบบตอนที่เขาไปวนวนแข่งอ่ะโอ้
อืม
อืม
น้ำตาผมไหลออกมา
อืมอืม น้ำตาไหลเพราะภูมิใจในตัวเพื่อน
ฝ่าเพื่อนเหยียบเท้า
อย่างเงี้ย
รอดมาได้ขอกดหนึ่งอัน
เออเออเออ เอ
จ้วงลงน้ำ
แต่ก็แบบ
เออ
น้ำตาไหลออกมาเลยเพราะแบบดีใจแทนเขามากๆที่แบบเออเห็นได้เห็นว่าเขาว่าแบบ
อืมอืมอืม
ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็เหมือนแบบตั้งใจจริงๆอะไรเงี้ยเราก็แบบเออดีใจกับเขามากเลยวันนั้นอะไรเงี้ยครับก็แบบ
อืม อืม ครับ
สนุกมากๆสนุกมากๆวันนั้น
ซึ่งสองคนดูเหมือนเข้ากันได้ดีมากๆ แต่พอเวลาต้องมาทำงานด้วยกันอ่ะมันต้องมีปรับจูนอะไรไหมคะ
อืม
มีครับเยอะครับต้อง
มีมี
โอ้ยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ปรับอะไรอะ
เออเอาที่เราได้
มีเรื่องไหนบ้างอืม
เอาเอาแบบไหนอะด้านไหน
เอาแบบด้านการทำงานที่ต้องพัฒนาไปด้วยกันก็ได้หรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เหมือนกันคือเออสำหรับผมอะใช้คำนี้แล้วกันเพื่อนที่เป็นเพื่อนในชีวิตจริงๆอะกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนทำงานอะ
อืม ครับ อืม อืม
มันมี character ที่แตกต่างกันต่อให้เป็นคนคนเดียวกัน
เข้าใจ
นึกออกใช่ไหมแบบคนคนนี้ไปกินเที่ยวสนุกเล่นด้วยกันเฮฮาแต่พอมาทำงานมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
นึกออก
อืม
อืม
ใช่มันก็มีหลายๆอย่างที่เราต้องปรับจูนกันอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบอ่าเล้งมีความใหม่มาต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับผม
อืม
ใช่ก็ก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอย่างผมผมเหมือนได้ remind ตัวเองกลับไป
อืม
ในวันแรกๆของตัวเองแล้วก็ คิดว่าในวันวันวันแรกๆที่เราเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยอะ
ครับ
เราเราต้องการอะไรในวันนั้น
อืม
อ่าสมมุติว่าผมเพิ่งเข้ามาใหม่ผมต้องการ พี่ guideline
อืม
อยากให้พี่เขาแนะนำเรื่องนี้จัง
อืม
อยากมีพี่เลี้ยง
อ่ะไม่เออแบบถ้าเขาช่วยเราตรงนี้มันจะดีเราก็เหมือนแบบว่าเออถ้าตรงนี้มันสำหรับเราเราคิดว่ามันโอเคกับตัวเราอ่ะ
อืม
อืม
เราก็เอาถ่ายทอดไว้ให้เขาอะไรเงี้ยเหมือนแนะนำแนะนำแนะนำเพื่อแบบปรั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 บการทำงานอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
อืมอืม
เรื่องพี่โอมเขาเป็นคนแนะนำแบบว่าดีไหม
อุ้ยดีดีดีเยอะมากเหมือนเขาก็แบบว่าสอนผมเยอะมากๆเลยนะ
เออเออ
ครับ
แบบในวิธีการทำงานวิธีการแบบทำงานในกองถ่ายด้วยแล้วก็ทำงานในฐานะแบบ
อืม
นักแสดงที่ดู character ดูภาพรวมของ ซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ยโอแบบสอน
อืม
โหนี่เขาละเอียดเหรอ
ผมเยอะ เยอะมากๆใช่ใช่แบบ
ผมเป็นคนละเอียดมากครับละเอียดใช่
ไม่ แบบมีหลายมีหลายมุมมากๆมากๆที่แบบว่าที่แบบว่าโอมแบบแชร์มาให้ผมให้ผมแบบ
อืม
ไปใช้ทำงานอะไรเงี้ยครับผมเยอะมากๆเยอะมาก
อืมอืมอืมมีเรื่องไหนไหมที่แบบละเอียดมากหมายถึงว่าตอนแรกอ่ะเฮ้ยเราเหมือนหาทางออกไม่เจอเลยแต่ว่าพอโอมไกด์ปุ๊บ get เลยพอจะยกตัวอย่างได้ปะ
อืม น่าจะเป็นเรื่องวิธีการทำงานกับกล้องกับ blocking อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่เราถ่ายซีรีส์มันจะมี
อืม
blocking แบบหนึ่งสองสามสี่
อืม
อ่ะทำตรงนี้ปุ๊บเดินไปตรงนี้แล้วเดี๋ยวคนนู้นจะเดินมาตรงนี้อะไรเงี้ยตอนแรก
อืม อืม ซึ่งพอคนไม่เคยมันก็จะงง
ใช่ใช่มันจะมันจะงงมากเพราะว่ากล้องมันก็มีหลายตัวแล้วคราวเนี้ยผมก็ต้องแบบอ่ะ ต้องแบบมานั่ง
เดี๋ยวบังกันเดี๋ยวอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ่าใช่เดี๋ยวบังกันเดี๋ยวแบบผิดบล็อกอะไรเงี้ยกันแล้วแบบกล้องรับไม่ถูกทุกมุม
อืม
ๆอืม
ไม่ถูกทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าน่าจะเป็นแบบเรื่องที่แบบว่าเป็นรูปธรรมมากๆเป็นรูปธรรมที่สุดเท่าที่ ที่ผมที่โอมสอนผมอะไรเงี้
สัมผัสได้
ครับ
ยใช่ใช่วิธีการทำงานกับกล้องกับในกองถ่ายอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อืมพูดถึงตัวซีรีส์บ้างดีกว่าไหม
ครับผม
ครับผม
Kidnap ลับจ้างรักเออ
อืม
ครับ
ครับ
สองคนมี character ยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยสิ
อ่าของผมนะครับผมโอมภวัตรับบทเป็นมิน
ครับ
ครับมินก็จะมีความเขาเรียกว่ายังไงดีหำห่ามมีความแบบลุยลุยเต็มที่เพราะว่ามินเนี่ยมีอาชีพในเรื่องเป็นสตันท์แมน
อืม ว้าว
อืม
ใช่เป็นสตันท์แมนมืออาชีพที่ไปทำงานในกองถ่ายอีกทีหนึ่งเพื่อที่เรา
เออ
อ๋อ
จะต้องหาเงินมาเลี้ยงน้องเรามีน้องชื่อเม่น
ครับ
อืม
ครับแล้วน้องป่วยตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยเราเลยต้องเหมือนแบบทำงานหาเงินบ้านอยู่กันแค่สองคนอะไรเงี้ยก็จะ
อืมอืมอืม
อืม
มีความเขาเรียกว่าไงออกไปข้างนอกเวลาออกไปข้างนอกก็จะดูเหมือนเข้มแข็งแข็งแกร่งเพื่อที่จะแบบเผชิญกับโลกข้างนอก
อืม
ต่อสู้เพื่อหาเงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอกลับมาอยู่บ้านกับอีกมูดนึงเวลาอยู่กับน้องเราจะเหมือนแบบ จ๋องอ่ะ
อ
เอ
อ่า น่าจะ
ืม
อ
เป็นที่มาของคำว่าจ๋องแหละ
น่ารักอะไรอย่างงี้
ใช่จ๋องก็คือเหมือนมีความแบบกรอบนอกนุ่มใน
โอ้โหเป็นไก่เลย
เออ
ใช่
อธิบายซะหิวเลย
ไปไหม
เฮ้ยใจเย็น
เป็นไก่ทอดเลย
ใช่จะเป็น feel แบบ
เป็นไก่ทอดเลย
อ่อนโยนอ่อนโยน
เออ
แต่ว่าไม่อ่อนแอนะ
อ
นี
อะไรประมาณนั้
ืม
่อุ้ยเขาคิดคำได้เยอะด้วย
นใช่ เอาจริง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 
เนี่ย
ครับ
แล้ว character ตรงกับความเป็นคุณโอมเลยไหม
ครับผม ผมว่ามันตรงในบางมุมของผม
แล้วเล้งล่ะครับคุณหนูมินใช่ไหม
คุณหนูคิวครับผม
คุณหนูคิวขอโทษ
ของผมก็จะเป็นคุณหนูคิวคิวก็จะเป็น feel แบบลูกตำรวจใหญ่
อ่า
ที่แบบ เกิดมาในฐานะที่ครอบครัวร่ำรวยมากๆอะไรอย่างนี้แบบพ่อเป็นตำรวจใหญ่
อืมอืมอืม
ครับ
อือหือ
แล้วก็แบบเหมือนมี เหมือนแต่ว่ามีแค่พ่อคนเดียวเพราะว่าตั้งแต่เด็กอ่ะเหมือนแม่กับเราอ่ะถูกถูกแบบผู้ร้ายจับไปแล้วแบบแม่ก็เลยแบบเสียชีวิตไปอะไรอย่างนี้ครับเหลือแค่เรากับพ่อ
อ่า ครับ
เรากับพ่อที่แบบโตมาด้วยกันอะไรอย่างนี้แต่ว่า การที่แบบแม่เสียไปเนี่ยมันก็เป็นเหตุที่ทำให้เราแบบเหมือนมีปัญหากับพ่อแบบมีเรื่องแบบ
อืม อืม
มีปม
มีปมใช่แบบมีปมที่แบบทำให้เราเป็นโรคด้วยแล้วก็มีปัญหากับพ่อด้วยนะครับโรคที่คิวที่คิวเป็นก็จะเป็นพวกแบบ
อืม
นอนละเมอนอนละเมอ
อ่า
พี ที เอส ดี แล้วก็
ขั้นรุนแรง
อืม
ขั้นรุนแรงใช่ใช่
โอ้เหรอขั้น
อืมอืม
ใช่ครับขั้น
สูงสุดของมันเลย
ขั้น
สูงเลยครับ
ขั้นแบบว่าอย่างเช่นสมมติ
สามารถเดินตกบันไดได้อะไรเงี้ย
อ
อุ้ยเหรอ
ใช
ื
่
ม
sleepwalking อะไรเงี้ยครับใช่สามารถแบบ
ใช่ครับ
โอ้
เดินแบบไม่มีสติออกมาทำนู่นทำนี่แล้วก็แบบ
อืม
สมมติถ้าได้ยินเสียงปืนอะไรเงี้ยปุ้ง
อืม
ปัง
ทุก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 อย่างแบบแบบความทรงจำที่แบบแม่ตายจะแบบถูกย้อนกลับมาตลอดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ
กลับมาใช่ไหมอ๋อ
character ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับแบบภายในข้างในเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืมอืมแล้วชีวิตจริงเคยละเมอเหมือนในเรื่องไหม
ชีวิตจริงเคยน่าจะเคยแต่ไม่รู้ตัว เพราะว่าตอนนั้นเราก็หลับอยู่ไงอ่ะ
เออ เออเออเออ
ถ้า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 ละเมอก็จะแบบเป็น <laughs> เป็นแค่แบบมีคนบอกว่าแบบเออ
ผมเข้าใจ
แบบขยับตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เราละเมอแล้วเรารู้ว่าเราละเมอแปลว่าเราไม่ละเมอ
ไม่เผื่อใครตั้งกล้องไง
อ๋อ
อ่า
ไม่ใช่
เออ
คุณแม่มาบอกเอ้ยน้องละเมอบ่อยแล้วนะอะไรอย่างงี้
ซีซี
ใช่
เป็นไปได้
ทีวี
ผมผมมาชอบถามว่าแบบ
เป็นไปได้
เมื่อคืนอะกลหรือว่าละเมออะไรหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ไม่รู้ตัวเลย
ผมก็เป็น
อ
เออ
แบบเพราะว่าถ้าเป็นอะไรอะจะได้ไปแก้
ืม
อ่
อืม
ผมจะถามตลอดว่าแบบ
า
อืม
ผมละเมอหรือเปล่าผมกลหรือเปล่า
เออ
อืม
ถ้าแบบมีคนนอนอยู่แบบวันที่วันที่มีมีคนอยู่อะไรเงี้ยผมจะได้แบบอยากรู้ว่าตอนเราหลับอะเป็นยังไงใช่เพราะว่า
อ่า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  เออ อ๋อ
อืม
ไม่รู้ตัวเลย
เข้าใจได้เข้าใจได้
เออ แต่ว่าในเรื่องก็คือเขาแก้ด้วยการที่เขาก็มัดมือนอนด้วยกันไปเลย
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวละเมอเดี๋ยวลุกไปไหนไงไม่รู้อ่ะ
เออ
เรื่องย่อๆที่เล่ามาก็รู้สึกว่ามันมีหลาย mood มากมีทั้งแบบดราม่าบู๊
ลายมูดครับ
love scene กุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
เรียกว่าครบรสเหมือนกันนะ
ครบรถครับ
ครบรสเลยนะสำหรับ Kidnap
ใช่ครับ
อืม
นะฮะก็ไปติดตามดูได้เลย
ค่ะ
ใช่
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย กดเลยง่ายง่าย อะไรอะ
EFM Fandom Live.